วันนี้เป็นการแถลงการนะครับของภาคีเครือข่ายวิชาชีพ ทางด้านการแพทย์และสาธารณสุข อันประกอบไปด้วยแพทยสภา แพทยสมาคม สภาการพยาบาล สมาคมพยาบาลแห่งประเทศไทย สมาสภาเทคนิคการแพทย์ นะครับแล้วก็ ทางกลุ่มสถาบันฝึกอบรม แพทย์เฉพาะทางคือพวกในกลุ่มราชวิทยาลัยทั้งหมดนะครับที่ เข้ามาร่วมในการ แถลงการในวันนี้ อันสืบเนื่องจาก กรณีการ ปรับเปลี่ยนวิธีการจ่ายเงินค่าตอบแทนให้กับบุคลากรทางด้านสาธารณสุขนะครับซึ่งเป็นประเด็นทางสังคมนะครับอันอาจจะก่อให้เกิดความไม่เข้าใจและความแบ่งแยกในกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ซึ่งเวลาได้ทอดนานมาพอสมควรแล้วนะครับทางสภาทั้งหมดนะครับจึงมีความจำเป็นนะครับที่จะต้องมา แสดงความเห็นซึ่งเป็นวัตถุประสงค์ตามกฎหมายของสภาทั้งหมดอยู่แล้วต่อรัฐบาลและชี้แจงต่อประชาชนเนื่องจากเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องประเด็นทางนโยบาย เรื่องการปรับเปลี่ยนวิธีการจ่ายเงินค่าตอบแทนเนี่ยตามภาระงานเนี่ย เป็นประเด็นที่ มีความสับสนนะครับในเรื่องของนโยบาย และเรื่องของเทคนิคสองด้านนะครับเรื่องนโยบายตอนนี้เนี่ย ได้มีมติของคณะรัฐมนตรีเรียบร้อยแล้วนะครับว่าอนุมัติให้ เป็นไปตามให้ดำเนินการตามที่กระทรวงสาธารณสุขเสนอนะครับและให้กระทรวงสาธารณสุขสาธารณสุขเนี่ยไปคิดวิธีเกณฑ์หลักเกณฑ์ต่างๆในการนับผลคะแนนและการจ่ายเงินก็แล้วแต่นะครับซึ่ง ทั้งสภา เครือข่ายสภาวิชาชีพเนี่ยทั้งหมดนะภาคีเครือข่ายนะครับได้ มีความเห็นว่า เมื่อพิจารณาจากกรอบตลอด สองสาม อาทิตย์ที่ผ่านมาข้อมูลทั้งหมดเนี่ยพบว่าการใช้ P โฟร์ พี นะครับเข้ามา เป็นเครื่องมือในการจ่ายค่าตอบแทนตามภาระงานนั้น สามารถนะครับที่จะสร้างสมดุลนะครับได้ในสามมิติครับ มิติที่หนึ่งก็คือสร้างสมดุลความความ เท่าเทียมหรือความเหมาะสมนะครับ ในระหว่างโรงพยาบาลด้วยกันเอง มิติที่สองคือสร้างความสมดุลระหว่าง วิชาชีพ ต่างๆนะครับมีการแบ่งเงินนะครับตามความเหมาะสมสัดส่วนที่เหมาะสมนะครับ และมิติที่สามคือ สร้างความสมดุลความความเสมอภาคนะครับในการ ให้ค่าตอบแทนระหว่างบุคคลนะครับในวิชาใช่ในวิชาชีพนั้น ระหว่างคนกับคน ผู้ที่ทำงาน มากก็ควรจะได้มาก ผู้ที่ทำได้น้อยก็ควรจะทำได้ก็ควรจะได้น้อยอะไรอย่างนี้นะครับนี่คือหลักการกว้างๆนะครับ ที่นี่คือ นี่คือข้อสรุปเบื้องต้นเลยนะครับว่า พี โฟร์ พี สามารถสร้าง ความสมดุลในสามมิติอย่างที่กล่าวได้ แต่เนื่องจากขณะนี้เนี่ยมันมันเป็นประเด็นทางสังคมนะครับ ทางสภาทั้งหมดนะครับภาคีเครือข่ายก็ได้สรุปหลักประเด็นหลักครับเมื่อเมื่อหลักการเนี่ยเห็นว่าผ่านแล้วเนี่ยนะ ก็มาถึงประเด็นหลักนะครับว่า ในที่ ระเบียบวิธีหรือตามที่ครม.กำหนดตามที่กระทรวงเสนอเนี่ยมันมีอะไรบ้าง นะครับ ซึ่งเราสรุปไว้เป็นแปดข้อนะครับแปดข้อ ประเด็นหลักก็คือโรงพยาบาลที่ทุรกันดาร หมายถึงโรงพยาบาลที่เสี่ยงภัยหรือเข้าถึงได้ยากหรือไม่มีคนอยากไปหรือ เอ่อ ความสะดวกความสบายมันมันมันน้อยมากอะไรอย่างเงี้ยนะครับยังได้ค่าตอบแทนเหมือนเดิมนะครับ นั่นคือข้อที่หนึ่ง นะครับในส่วนของข้อที่สองเนี่ย เป็นการจ่ายปรับจ่ายเพียงเงินบางส่วนนะครับ เอาเงินบางส่วนนะครับจากเบี้ยเลี้ยงเหมาจ่ายที่เคยได้เนี่ยบางส่วนมาปรับจ่ายมาเท่านั้นนะครับมากน้อยแล้วแต่ระดับของโรงพยาบาลหรือประเภทของโรงพยาบาลนะครับ และ การที่กระทรวงสาธารณสุขเสนอในครั้งนี้เนี่ย เป็นการนำผลการทดลอง ในโรงพยาบาลนำร่องนะครับ ตั้งแต่สิบปีที่แล้วตั้งแต่สี่หกนะครับ พบว่าก็มีทั้งผลดีและผลเสียนะครับซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นผลดีนะครับนะครับซึ่งได้นำเสนอมติ ต่อคณะรัฐมนตรีนะครับ และข้อที่สี่ เป็นเหตุผลทางด้านงบประมาณนะครับเป็นความจำเป็นของกระทรวงสาธารณสุขนะครับที่จะต้อง มีการจ่ายค่าตอบแทนอย่างมีเหตุมีผลแล้วก็เป็นไปตามพลังงานนะครับเพื่ออ้างอิงต่อสำนักงบประมาณถ้าไม่ทำก็ไม่ได้เงินอาจจะไม่ได้เงินนั่นคือประเด็นปัญหานะครับนี่คือเป็นความพยายามของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ส่วนข้อที่ห้าเป็นการกระจายค่าตอบแทนแก่บุคลากรทุกระดับอย่างครอบคลุมคนที่ไม่เคยได้ก็จะได้ นะครับ แล้วก็ข้อที่หกเนี่ย ระเบียบวิธีการเนี่ยมีการปรับเปลี่ยน นะครับที่ยืดหยุ่นนะครับทั้งในเรื่องของกรอบเงินกรอบเวลานะครับให้เวลานะครับหมายว่าอาจจะไม่ต้องใช้ทันทีนะครับมาคิดกันทีหลังหรือว่ามาจ่ายกันกันทีหลังก็ได้ นะครับ แล้วก็เปิดโอกาสนะครับให้ แต่ละโรงพยาบาล นะครับได้ใช้ บริบทของตัวเองในการพิจารณาว่าจะคิดคะแนนหรือนับผลงานกันอย่างไรด้วยนี่คือ จุดที่สำคัญที่ทำให้เกิดความเป็นไปได้สูงสุดนะครับอันหนึ่งนะ แล้วข้อเจ็ดเนี่ยเน้นการมีส่วนร่วมของแต่ละวิชาชีพ ซึ่งจะดูแลและควบคุมกันเอง เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ไม่ต้องห่วงเรื่อง ที่ จะมีการคิดแต้มโดย เป็นการล่าแต้มก็ดี หรือเป็นการคิดแต้มที่ไม่สุจริตก็ดีเพราะ ในสังคมของเขาเองในกลุ่มของวิชาชีพเขาเองเขาจะควบคุมดูแลและกำกับกันเองนะครับมันจะเป็นมาตรการทางสังคมนะครับใครที่ทำตัวออกนอกแถวหรือว่าโกงคนอื่นเนี่ยพูดตรงๆแหละนะจะถูกเพ่งเล็งแน่รับรองว่าไม่ไม่รอดสายตาในกลุ่มของเขาเองกันหรอกครับนะครับอันนี้เป็นวิธีการที่ถูกต้องนะครับนะจะควบคุมกันเอง และสุดท้ายครับวงเงินทั้งหมดที่พูดถึงเนี่ย เคยที่เคยจ่ายเนี่ยไม่ได้ลดลงเพียงแต่มีการกระจาย นะก็มีการปรับสมดุลในสัดส่วนของแต่ละวิชาชีพครับนะ ยังไงก็ตามครับ ทางสภาก็มีข้อเสนออยู่สองข้อนะครับ คือกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยจะต้องเร่งรัดนะครับ แล้วก็สนับสนุนทำความเข้าใจกับผู้ปฏิบัติ ให้ มีความเข้าใจและก็ให้ความร่วมมือมากที่สุดนะครับต้องเร่งรัดนะครับเพราะตรงนี้ยังเป็นประเด็นอยู่ ซึ่ง ทางหลาย หลายหน่วยงานนะครับหลายกลุ่มได้พยายามช่วยกระทรวงคิดอยู่แล้วขณะนี้นะครับ แล้วก็กระทรวงสาธารณสุขต้องออกแบบให้ง่ายอย่างที่บอกนะครับ บางครั้งเชื่อว่าการใช้ activity base เนี่ยอาจจะต้องใช้ก่อนในช่วงเริ่มต้น ส่วน quality base เนี่ยอาจจะใช้เวลาช่วงหลังเพราะช่วงนี้เนี่ยถ้าจะวัดคุณภาพกันจริงๆเนี่ย ใครจะบอกว่าเป็นคุณภาพเนี่ยนี่ยากหน่อยแล้วล่ะครับนะยังบอกไม่ได้และเป็นช่วงชุลมุนน่าจะเป็น activity base คือเอากิจกรรมก่อนเป็นหลักนะครับนั้นกิจกรรมกระทรวงกำหนดได้อยู่แล้วว่าภารกิจของสาธารณสุขมีอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นวิชาการบริหาร เอ่อ เรียกว่าบริการนะครับหรืองานชุมชนงานที่เกี่ยวกับ ประชาชนนะครับนอกโรงพยาบาลก็ได้ครับนั่นคือ สิ่งที่ทางสภานะครับได้ให้ข้อสังเกต แล้วก็วิเคราะห์จากข้อเท็จจริงที่ได้ศึกษาจากมติของคณะรัฐมนตรี นะครับ และทางแพทยสภาก็ให้ข้อเสนอนะครับสองข้ออย่างที่กล่าว และ เรามีความหวังอย่างนี้ครับว่า แพทยสภาเนี่ยก็อยากจะ เห็นนะครับ ว่า สมาชิกของสภาทั้งหมดเนี่ยนะครับยังทรงไว้ซึ่งเกียรติของวิชาชีพ นะและจริยธรรม แล้วก็มีความซื่อสัตย์ และยังสามารถแม้ว่าจะมีความเห็นแตกต่างกันนะครับในสังคมในแต่ละกลุ่ม ก็ยังสามารถที่จะรักษาความสามัคคีและทำงานด้วยกันได้นี่คือภาพที่แพทยสภาอยากเห็นมากที่สุดนะครับ และ แพทยสภาไม่อยากเห็นนะครับ มีการทะเลาะเบาะแว้งหรือแยกกลุ่ม เพียงเพราะ เงิน เล็กน้อยนะครับเงินเพียงแค่นี้ซึ่งเป็นปลายปิดด้วยนะครับ เราไม่อยากเห็น ไม่อยากให้ผู้ประกอบวิชาชีพในแต่ละด้านเนี่ยคิดถึงแต่เรื่องเงินนะครับคิดถึงถ้าท่านเปิดใจอีกนิดนะครับท่านจะเห็นว่ายังมีมิติอื่นนะครับที่จะทำงานกันอย่างมีความสุขได้อีกมากมายนะครับ ก็แพทยสภาเชื่อมั่นใน พระราชดำรัสของสมเด็จพระราชบิดาครับ ให้ถือประโยชน์ ตนเป็นที่สองนะครับให้ถือประโยชน์ของส่วนรวมเป็นกิจที่หนึ่งนะครับ ลาภทรัพย์และเกียรติจะตกแก่ตัวท่านเองถ้าท่านเป็นผู้ทรงธรรมะแห่งวิชาชีพไว้ได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยแพทยสภา หวังนะครับ ให้พวกเราร่วมกันยังรักษาความสามัคคีเพื่อประโยชน์ของ ประเทศชาติและประชาชนนะครับนั่นคือความตั้งใจของแพทยสภาครับ